วา พุทธังภควันตังอภิวาเท สุปฏิปัน
นุการได้จัดทำรายงานการประชุมเสร็จเรียบร้อย และนำ
มอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ การมอบทุนการศึกษาเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการเรียนรับทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนทุก อำเภอเนี่ยนะคะ อยากจะสนับสนุนเด็กที่เหลืออยู่
ที่สุดก็ขอยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ลูกทุกคนมีอนาคตตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดใหญ่ที่นั่งในห้องนี้ นะครับเป็นมิตรกับสภาพแวดล้อมไม่มีผลผลกระทบสภาพแวดล้อมอันนี้คือห้าคนแล้วก็ยินดีกับทางผู้อำนวยการ
แนะนำ ลงในเว็บไซต์ของ
ที่มีผลงานโดดเด่น บ้านฉันมีดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้า ในระดับจังหวัด คณะกรรมการ ครับ
แต่เท่าที่ไปประชุมมาแล้วก็รับทราบ
ทั่วไป เข้าร่วมประชุม
ครับท่านนายกจะเร็วมากจะมาไทยเรื่อยก็ตามท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะเร่งรัดทุกกระทรวงนั้น เมื่อว่าเออส่วนหนึ่งก็คือท่านรายงานขึ้นไปสายนะครับทุกทุกภาคส่วนใหญ่จะไปมองว่าเอ้ยผมท่านพิจารณากันแล้วกัน ขับเคลื่อนตัวเองเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเตรียมความพร้อมสี่ใช้ประโยชน์ได้ผล
วิทยากร ผู้อำนวยการ